สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ 24 แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์มีเตะกันอยู่ 4 คู่ เริ่มกันที่เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากลูกยิงของโมซาลาห์ฮะ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง 3 ลูกรวดในช่วงท้ายเกมจากเจมส์แมดิสัน เจมี่วาร์ดี้ และก็ฮาวิบาน คริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้ให้กับเบิร์นลี่ย์ไป 0-3 วันนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากโยฮันเบิร์ก กุดมุนเซน เจโรดริเกซ และก็แมทธิว รอตัน แมนซิตี้จ่าฝูงครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะสเปอร์ไป 3-0 จากลูกจุดโทษของโรดี้ แล้วก็อีก 2 เม็ดของอินคายกุนโดกันครับ โอ้โห ต้องบอกว่าช่วงนี้กุนโดกันแม่งฮอตจริงๆ ยิงแทบทุกเกมเลย ส่วนอีกคู่หนึ่งไบรตันก็เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไป 0-0 นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เนี่ยนำจ่าฝูงแบบยาวๆครับ มีอยู่ 53 คะแนน อันดับ 2 ตอนนี้เปลี่ยนมือเป็นเลสเตอร์มี 46 แมนยูล่วงมาอยู่ที่ 3 มีอยู่ 45 อันดับ 4 เป็นลิเวอร์พูลมี 40 คะแนนเหมือนเดิม แต่ว่าถูกอันดับ 5 แล้วก็ 6 ไล่จี้มาฮะ อย่างเชลซีกับเวสต์แฮมที่มีทีมละ 39 คะแนน อันดับ 7 เป็นเอเวอร์ตันมี 37 อันดับ 8 แล้วก็ 9 อย่างวิลล่ากับสเปอร์มีทีมละ 36 ส่วนอันดับ 10 เป็นลีดมี 32 คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ย อันดับ 18 ตอนนี้เป็นฟูลแลมมี 15 อันดับ 19 เวสต์บรอม 12 แล้วอันดับที่ 20 เชฟยูมีอยู่ 11 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยิงไปทั้งหมด 17 ประตู ปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์มีด้วยกัน 4 คู่ เซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอวูฟ เวสต์บรอมพบแมนยู อาร์เซนอลเจอลีด แล้วก็เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลม ส่วนคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์มีทางเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอเชฟยู แล้วก็เชลซีจะเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด